Ladies and gentlemen นี่คือการสรุป live patch หนึ่งจุดสอง ของ Zenless Zone Zero ที่เพิ่งปล่อยออกไป โดยจะแบ่งหัวข้อให้เห็นดังนี้ ส่วนนี่คือโค้ดมีอันเดียวได้ สามร้อย โครโมโซม หมดอายุวันนี้นะ หรือเข้า HoYoLAB แลกรับได้ง่ายๆ เลือกพื้นที่ Zenless Zone Zero แล้วกดแลกรับตรงนี้ รอดูอีกทีแล้วกันเริ่มแล้วนะ ตัวละครตัวแรกซีซ่าคิงรักแรกพบครั้งที่ สิบ ธาตุกายภาพสายป้องกัน แล้วมีโล่ที่ใหญ่มาก เวลาศัตรูโจมตีจะสามารถใช้สกิล parry เอาโล่ปัดเหมือน Dark Souls ได้ แล้วใช้ดาบโจมตีสวนกลับด้วยสกิลพิเศษ หรือสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ เมื่อติด Perfect Block หรือ Support ตั้งรับ จะแปะ debuff ใส่ศัตรูรอบๆ ให้คนในทีมสร้าง damage แรงขึ้น passive จะทำให้หลังใช้สกิล อี เอ็กซ์ Chain Attack หรือ ulti จะกลายเป็น Giga Chad ศัตรูตบก็ไม่เงิบเพิ่มพลังป้องกันให้ทีมระยะเวลาหนึ่ง ulti จะเปลี่ยนโล่ไปเรื่อยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูท่านี้น่าจะเรียนมาจากคอริน ตัวต่อมาเบอร์นิสไวท์รักแรกพบครั้งที่ สิบเอ็ดธาตุไฟสาย Anomaly เป็นญาติกับวอลเตอร์ไวท์และใส่ส้นสูงสู้ ส้นสูงมันไม่หักได้ยังไงวะ สกิลจะจุดไฟเผาศัตรูด้วยปืนไฟทำให้ศัตรูเป็นคนมีไฟ ติดไหม้เกรียมเพิ่ม Anomaly ไฟต่อเนื่อง แต่ถ้าใช้สกิลค้างไว้จะใช้ปืนไฟ สอง กระบอก Let her cook เมื่อ cook จนหลอดเผามีมากพอเบอร์นิสจะได้รับสถานะ Nitro Fuel Cocktail เมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรูจะติดเอฟเฟกต์ Afterburn สร้างความเสียหายธาตุไฟอีกครั้ง ulti จะจุดเพลิงเผาทะเล กวาดพื้นหนึ่งทีแล้วลอยอยู่กลางอากาศเผาศัตรูค้างไว้ ระหว่างนี้สลับตัวได้นะ น้องแบงบูใหม่ Red Moccus ขี่ดีวิวไถหน้าศัตรูได้ทั้งตอนอยู่ในสนามและตอนใช้ Chain Attack ส่วน Banner ครึ่งแรกจะเป็นซีซ่าอาวุธประจำตัวหัวหมู แล้ว Agent ระดับ A จะเป็นแอนตันกับไปเปอร์แอนตันน่าจะปลด M จนอาร์ตเหลือแต่กระดูกละมั้งรอบนี้ ครึ่งหลังจะเป็นเบอร์นิสอาวุธประจำตัว แล้ว Agent ระดับ A คือลูซี่กับนิโคโอ้โหโคตรดีงาม แล้วก็อย่าลืมตู้น้อง Red Moccus ด้วยนะ มาที่เนื้อเรื่องหลัก บิลลี่จะชวนเรามา map ใหม่ และแนะนำให้รู้จักกับแก๊งนักบิด ซีซ่าหัวหน้าแก๊ง เบอร์นีสเป็นบาร์เทนเดอร์จริงเหรอวะ ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่เลย ไปเปอร์คนขับรถบรรทุก ขาเหยียบคันเร่งถึงด้วยเหรอ ลูซี่คนคุมงาน น่าจะปกติที่สุดในแก๊ง spycap นักบิดนำโชค และไลเตอร์ไม่รู้มีหน้าที่อะไร แต่น่าจะขายขำแน่นอนทรงนี้ เราจะช่วยพวกเขาต่อกรกับแก๊งนักบิดแก๊งอื่นๆ แล้วเป็นราชานักบิด รวมถึงขี่มอไซค์อารมณ์แบบมาริโอคาร์ทสไลด์หลบได้ด้วย มีตัวละครใหม่อุรังอุตังจากฝ่าพิภพวานอน ตัวนี้ furry ไหม และเหล่า daddy ทั้งหลาย เนื้อเรื่องรองจะมีเนื้อเรื่อง Agent ของเบอร์นิสผจญภัยใน Outer Ring มาที่ gameplay map ใหม่ Route หกสิบหก เมืองทะเลทรายไกลออกไปจากที่ที่เราอยู่ แล้วมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญคือน้ำมัน อย่าให้อเมริการู้นะ บอสประจำสัปดาห์ตัวใหม่ เกนจิขี่มอไซค์กับห้องฟาร์มวัตถุดิบอัพสกิล passive อันใหม่ สู้กับเจนโดร่างมืด ดิสเซตใหม่ Chaos Jazz ที่ สอง ชิ้นดูใส่ให้เจน และ สี่ ชิ้นดูใส่ให้เบอร์นิส กับอีกอัน Proto Punk ที่ดูใส่ให้ตัวโล่แทบทุกตัวอย่างเบน เซตและซีซาหลักสูตรฝึกอบรมนักสำรวจ คอร์สที่ปั้นให้คุณเป็น Hollow Raider ที่แท้ true แล้วสอนเล่นตัวละครฝ่ายต่างๆ รวมถึงตัวที่คุณไม่มีด้วย หลังปลดล็อกบางคอร์สจะสามารถส่งตัวละครไปฟาร์มเลเวลได้ด้วย ทำไมไม่มาตั้งแต่แรกวะ เกม arcade ใหม่ Vamp Survivor เล่นแล้วได้ Polychrome Event รอบนี้โคตรเยอะเลย งานเลี้ยง Overlord รอบนี้เราจะเป็นพนักงานร้านอาหารตั้งแต่เสิร์ฟยันทำอาหาร ครัวที่บ้านกูยังไม่มีเลย และให้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย รางวัลจะได้เป็นลูซี่ และจีบลูซี่ได้แล้ว โอเคคุ้มค่า ท่องโลกอีเทอร์ นิโคจะเอาคอมตู้สมัยก่อนเกิดเหตุการณ์มาให้ แล้วอ้างว่าในนั้นอาจมีข้อมูลสำคัญ และให้ proxy ช่วยหน่อย ผมเดาว่าไม่มีอะไรสำคัญทั้งนั้นต่อจิ๊กซอว์กับเจ้าของร้านบัตรทรู ได้ Polychrome กับนามบัตรด้วย สานสัมพันธ์ หนึ่งสี่หนึ่ง เอาของแลกกับชอล ชื่ออ่านว่าชอลใช่ไหมแล้วรับ Polychrome ง่ายๆเหมือน Event ที่แล้วล่าเงาปริศนา เรนจะส่งคำขอให้เราทำอะไรสักอย่างเอ่อช่วยบอกมากกว่านี้ได้ไหม รับวัตถุดิบ สอง เท่าในห้อง วี อาร์ รับเกลือ สอง เท่าในการฟาร์มดิส ชิยู Defense ใหม่ที่เป็น Event แปลว่าน่าจะอยู่ชั่วคราว สุดท้าย login เจ็ด วันรับม้วนฟิล์มกับบูปองอย่างละ สิบ อัน มาดูความเจริญ ปรับ Hollow Zero ใหม่ ไม่มีเงื่อนไขเลเวลขั้นต่ำในการต่อสู้กับบอสดอกไม้ มีโหมดสายฟ้าแลบก็คือไม่มีโหมดทีวี แถมได้แต้มประจำสัปดาห์เหมือนกัน หลังสู้ชนะแต่ละห้องเกมจะสุ่ม Resonium ประเภทเดียวกันให้เลือก การเพิ่มความท้าทายบอสดอกไม้จะได้แต้มรายสัปดาห์เพิ่มด้วย อันนี้โหมดธรรมดาก็ได้เหมือนกัน ปรับแต้มประจำสัปดาห์อยู่ที่ เจ็ดพัน เท่ากับเล่น Hollow Zero รอบเดียวก็ครบแล้ว หากใครทำ quest สำรวจและเก็บของใน quest นั้นไม่ครบ สามารถส่ง fairy ไปเก็บของให้หมดได้ โหมดทีวี smooth ขึ้น ความเร็วการเล่นแอนิเมชันบางเหตุการณ์เร็วขึ้น โหมดทีวีบางส่วน skip ได้ ปรับ interaction ใน Event ที่เจอบ่อยๆ บางส่วน และไม่ซูมกล้องใกล้เกินไป เก็บพลังงานที่เกินออกมาได้เหมือน Honkai Star Rail เยี่ยมมากอันนี้ จัดทีม preset ล่วงหน้าได้แล้ว แล้วมีปุ่มสลับทีมเวลาลงชิยู Defense เพิ่มเข้ามาด้วย ปรับเวลาในเกมได้อย่างใจสั่ง ไม่ต้องเข้านอนเพื่อปรับเวลาอย่างเดียวอีกต่อไป อันนี้ปลดล็อกเมื่อเล่น quest หลักไปถึงจุดหนึ่งแล้ว สลับตัวเป็นซีซ่าหรือเบอร์นิสได้ใน map ใหม่ รวมถึงสลับเป็นไวส์หรือเบลได้ด้วย ส่วนสลับเป็นตัวที่เรามีใน Overworld จะมาใน patch หนึ่งจุดสี่ แล้วปิดด้วยประกาศว่าเป็นค่ายเพลงเต็มตัว มีไฮไลท์คอนเสิร์ตจากดีเจ ไลฟ์รอบนี้นานกว่าเดิมก็เพราะพี่แกนี่แหละ คิดยังไงกันบ้างกับอัปเดตครั้งนี้ ผมเป็นห่วงเรื่องเดียวคือตัวเกมมันจะหนักเพิ่มอีกกี่กิกวะเนี่ย มีทั้ง map ใหม่ ตัวใหม่ โหมดขี่มอไซค์อีกถ้าขึ้น patch สองจุดศูนย์ ดีไม่ดีใหญ่กว่า จี ที เอ ห้า อีกมั้งเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่สมัคร member กันเข้ามา และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าว Sons of Calydon ด้วยนะครับ